อ่าครับ
ครับ
อ้าวเสร็จเสร็จแล้วอันเนี้ย
เสร็จแล้วครับก็เช็คความหนืดเดี๋ยวพาลูกค้าไปลองรถกันเฮ้ยวันนี้งงแล้วเต็มไปหมดเลยนี่อีกมาตอนไหนวะ
อ๋อ หลายคัน มาเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้เฮียตั้งศูนย์เฮ้ยอันนี้มาจากเชียงเชียงราย
นี่อีก เชียงรายครับผมโอ้ยมึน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 วันนี้เดี๋ยวมิกช่วยเฮียลำดับแต่ละคันหน่อยคันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรียกลูกค้าไปลองรถกันจะได้ส่งรถเป็นคันๆไปจะได้จบเป็นคันโอเคไปเดี๋ยวไปลองรถกัน
เดี๋ยวจัดให้
Five minutes later.
หลังจากสัมภาษณ์ลูกค้าเสร็จนะครับก็พาลูกค้าไปลองเรียบร้อยแล้วลูกค้าบอกไม่ต้องคิดเยอะนะครับก็จัดไปนะครับ Dolphin รุ่น เอ็กซ์ สิบ นะครับสรรพคุณไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเพราะว่าในคลิปอ่ะบอกไว้หมดแล้ว feeling ขอบอกว่ามากๆนะครับตอนนี้รถพี่แมนมีการปรับความหนืดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มก็ใครสนใจลองนะครับก็แวะเข้ามาลองก่อนลองแล้วค่อยติดตั้งติดตั้งแล้วไม่เหมือนรถพี่แมนยินดีถอดคืนเงินได้นะครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าทั้งสองคันไปลองรถกันนะครับ
โอ้โหนะป้อมวันนี้กี่คันเนี่ยพี่
โอ้นี่คันที่หกแล้วคันที่หกแล้วครับคันที่หกเมื่อวานก็ห้าวันนี้วันนี้อีกคันที่หกแล้วครับวันที่หก
โอ้โห ติดตั้งคันหนึ่ง คันนี้ออกแล้วติดตั้งคันหนึ่งยากไหมพี่
ติดตั้งคันหนึ่งคันแรกก็อาจจะช้าหน่อยศึกษาข้อมูลนู่นนี่นั่นเซตให้ได้
อ๋อ
feeling ให้มันลงตัวครับคันที่สองคันที่สามก็สบายแล้ว
สบายแล้ว
ไม่เกินสองชั่วโมงครับ
แต่ละคันนี่ที่ติดตั้งไปนี่ปรับเซตเหมือนกันไหมหรือว่าแล้วแต่ลูกค้า
เหมือนเอ่อคล้ายๆกันครับอยู่ที่ความหนืดอยู่ที่ลูกค้าระบุมาครับ
อ๋อนี่ลูกค้าด้วย
ครับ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 ประมาณนั้น
คันนี้ลูกค้าระบุมาว่าอะไรพี่
เอ่อลูกค้าอยากได้ standard ครับหรืออยากได้ feel นุ่มๆหนึบๆ standard ไม่ได้โหลด
อ๋อโอเคโจทย์มาเป็นงี้เดี๋ยวไปลองกันว่าจะออกเป็นอย่างที่น้ากำหนดไหม
ครับผม ได้เดี๋ยวไปลองกันเดี๋ยวไปลองกัน ได้ครับได้ครับ
โอเควับไปเฮ้ยเฮียมาอีกแล้วอ่ะ
มา มาอีกแล้วครับวันนี้ถ้าเดาๆน่าจะสี่หรือห้าคันนะครับที่นัดไว้เพราะเราทำได้ประมาณนี้เพราะเดี๋ยวเราต้องทำเผื่อรถรุ่นอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นเทสลาเนี่ยครับ อาร์ วี เงี้ยวันนี้ก็มีนัดเทสลาน่าจะสองคันนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับต้องลองรถพี่อีกรอบไหมไม่ลองแล้วเพราะว่าลูกค้าคันนี้ลองไปเรียบร้อยแล้วก็มัดจำจองมาแล้วแล้วก็มาติดตั้งโช้คโอเคได้ครับผม
เฮียคันนี้สีสวยนะเขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแต่เมื่อวานอะสีสีมาครบหมดแล้วอะครับ
ครบทุกสีเลย
จ้ะ ครบทุกสีแล้วครับผม
โอ้โหจอดโชว์ไปโชว์รูมเลย
โอเคลุยลุยลุยครับไปลุยกัน เสร็จอีกหนึ่งคันคันที่เท่าไหร่แมนจะไม่ได้แล้วนะครับก็มาลองคันแรกคันที่สองไม่รู้ครับก็ทีเนี้ยหลังเสร็จนะครับเราก็ต้องพาลูกค้านะครับมา test นะครับเหมือนคันที่ test ไหมครับลูกค้าขอสัมภาษณ์ลูกค้าต่อนิดนึง
เอ
อก็คล้ายๆนะครับแต่คันที่ test อาจจะอาจจะนิ่มกว่านิดนึงเพราะว่ามันใช้มาพักหนึ่งแล้วถูกไหมครับ
พันหนึ่งอ่าน่าจะเกิดจากสปริงมัน run-in แล้วกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้ต่างกันเยอะเพราะจากดูรอยต่อรอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คันที่
ครับ ครับ ครับ
test ก็ล้อเดียวกันแต่เติมลมสามสิบห้าคันใกล้เคียงนะครับ
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต่างจน
ไม่รู้สึกใช่ก็ลดอาการเนี่ยโคลงเคงเนี่ยเพราะของเดิมพอเราหมุนปุ๊บมันจะวูบ
รู้สึกได้ ครับ มันจะเหมือนอยู่จะพูดกันเหมือนไปทั้งก้อนนะครับ
มันไปก่อนหรือมันไม่มันไม่ตามกันอ่ะมันจะแบบขับแล้วรู้สึกมันจะหวิวอ่ะแต่พอหลังจากเปลี่ยนโช้คอัปเกรดไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับสิ่งที่ควรสิ่งที่ได้นะครับควรจะต้องแบบ
ครับ ครับ
handling ควรจะต้องดีขึ้นนะครับพวงมาลัยก็ควรจะต้องไปตามเดียวกับที่เราโยกนะครับส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันคันต่อไปครับ
ครับ ครับ
ก็คันนี้หลังจากลองรถพี่แมนแล้วก็โอเคติดได้เลยครับแต่ว่าโจทย์ลูกค้าก็คือรถพี่แมนเนี่ยลูกค้าแจ้งว่านิ่มไปอยากจะได้ firm กว่ารถของที่ร้านแล้วก็อยากจะจัดทรงเซนหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพราะว่าเราลองรถของเราเรียบร้อยหมดแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวพี่แมนจัดให้ตามที่ต้องการเลยแล้วเดี๋ยวพี่แมนพาไปลองรถกันอีกเช่นเคยครับเดี๋ยวเราไปลองรถกันครับขออนุญาตติดครึ่งชั่วโมง
A few moments later.
พาไปลองรถกันเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยเฮียไอ้คันสีบอลเงินนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยคันไหนวันนี้สองสามไม่รู้ว่าไปลองรถกันเถอะเดี๋ยวค่อยมาดูเต็มไปหมดแล้ววันนี้คันนี้ก็จะพิเศษกว่าคันอื่นตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยครับอยากจะโหลดรถลงประมาณสักเซนหนึ่งปรับลงก็ของเดิมมันมาประมาณหกสิบเอ็ดครึ่งนะครับคันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบ ครึ่งแล้วก็ความหนืดลูกค้าอยากได้หนึบกว่ารถคันที่ test นิดนึงก็ปรับจากเบอร์แปดเป็นเบอร์สิบส่วนค่าอื่นลดตาม step ลงมาให้หมดแล้วนะครับก็พามาลองรถที่น่าประหลาดใจก็คือเบอร์สิบไม่ได้ต่างกับเบอร์แปดรู้สึกต่างไหมลูกค้า
ไม่รู้สึกอยากให้มัน
ใกล้เคียงนะก็สิบยังไม่พอก็เพิ่มเป็นสิบเอ็ด สิบสองก็ได้ลองขับดูผ่านหลุมผ่านอะไรก็ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่
อ่า feeling เหมือนคันที่ test รถพี่แมนไหมครับลูกค้า
คล้ายๆกันเลยครับ
คล้ายๆกันเนอะก็อ่าโอเค character ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับเพราะพี่แมนถามลูกค้าทุกคนตอนนี้ก็น่าจะคันที่แปดแล้วก็ลูกค้าบอกเฮ้ยมันใกล้เคียงกันเลยนะแน่นขึ้นอ่ะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยมันเป็นกระด้าง
อืม ใช่ครับ
นะครับผมเพราะรถเดิมทุกคนก็จะโคลงเคงอยากจะแก้เรื่องโคลงเคงอยู่แล้วนะครับ
ก่อนที่จะมาติดตั้งโช้คอันนี้ก็รถมันอาการของมันคือโคลงเคงครับนิ่มๆยุบยั่วไปเรื่อยๆขับแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ครับ อืม สิ่งที่คาดหวังหลังจากเปลี่ยนคือ
อยากได้ความมั่นคงกับหนึบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตรงนี้ชัดเจนนะตรงนี้รู้สึกว่ามันแน่นขึ้น
ใช่ ใช่
ของของพี่แมนจะรู้สึกว่ามันนิ่มนะวันนี้พี่แมนก็ขอบคุณมากนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปรออยู่ที่ร้านอีกสองคัน
ได้ ครับสวัสดีครับ
รอบบ่ายแล้วครับผมโอ้ยขาขาเขอล้าหมดแล้วครับวันนี้เต็มไปหมดขาก็ให้โจทย์พี่แมนนะครับว่าขอเป็น standard เอาให้ feel เหมือนรถที่ test เหมือนรถคันพี่แมนเลยเดี๋ยวพี่แมนจัดให้ไปต่อเลยนะครับคันที่สี่หรือคันที่ห้าแล้วก็ไม่รู้วันนี้
เฮ้ยเฮียนี่มันคันเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ
อีลุงตุงนางไปหมด ปัดโทก็รถมันมีอยู่แค่สี่สี
อ๋อ
ใช่ไหมเออก็สีฮิตๆก็สีเทากับสีขาวนี่แหละที่ฮิต
เออ อ๋อสีเหมือนกันเลย
ครับคันนี้ก็ลูกค้าระบุสเปค standard เอาให้เหมือนรถพี่แมนเลยเดี๋ยวจัดให้เนียนๆเลยนะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวพี่แมนขออนุญาตเว้นลองรถหนึ่งคันนะครับพอดีลูกค้าเวลาจำกัดต้องไปรับลูกละนะครับก็ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลองเองแล้วก็เดี๋ยวไปลองไปพบกันคันนี้อ้าวโอ้โหงงวันนี้
เอ๊ะ งงงงแล้ว
หมุน งงไปหมดแล้วโอเคครับผม
อ้าวเฮียหยิบมาผิดชุดปะเนี่ย
คันไหน
นี่มันเฮดไดไม่ใช่เหรอเฮีย
มันใส่กันได้แต่ว่าแจ้งลูกค้าแล้วว่าเราเอาตัว
อ๋อ
Atto ทรี มาใส่นะเพราะว่า Head Drive ตรงรุ่นมันยังไม่ได้ออกแต่ลูกค้าโอเคลูกค้าชอบในแบรนด์
อ๋อ
Head Drive เราก็จัดให้นะครับก็ปรับเซตค่าโช้คก็แตกต่างกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าจะตรงรุ่นเลยก็น่าจะอีกสองเดือนนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าอดใจไม่ไหวก็เอา Atto ทรี ใส่เลยคันนี้ก็จะมีล้อเวก วี เอฟ ศูนย์แปด สีดำเงานะครับยางโตโย ซี อาร์ วัน สองสองห้า สี่สิบ สิบแปดส่วนสเปคล้อสิบแปด แปดครึ่งออฟสามห้านะโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่ร้านพี่แมนจะมีให้เลือกสองงานก็คือจะมีงาน โอ อี เอ็ม นะครับเหมือนทั่วไปกับงานเข้าโรงงานประกอบรถยนต์ของในประเทศจีนนะครับซึ่งเราก็ไปหามากับแฮนโชนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งที่ item ที่ลูกค้าถามกันเยอะกล้องหน้านะครับที่มันโดนตัด option ออกไปมันก็คือของ BYD เนี่ยแหละครับจ้ะแต่มันอยู่ใน Atto ทรี เขาปล่อยสายรอไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เอากล้องไปเสียบแล้วก็เปิดฟังก์ชันใช้งานก็จบนะครับก็จะประมาณนี้ใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อันนี้ลูกค้าเอ่อเจอร้านเราได้ไงครับเนี่ย
อ่าดูมาจากใน Facebook อะครับเห็น
อ๋อเห็นใน Facebook
เด้งขึ้นมา ครับผม
ตอนแรกเป็นไงบ้างนัดนัดเฮียเขาจองยังไงบ้างครับเนี่ย
จองก็โทรคุยเฮียเฮียเขาให้มาลองรถครับแต่ว่าอยู่พอดีอยู่ไกลก็เลยมั่นใจในเฮียก็คิดว่าเฮียคงลองไงก็คงผ่านอยู่แล้วแหละก็เลยโอนมาจำไปเลยครับ
อืมโอนมาจำเลยไม่ต้องลังเลของของก็ดีแน่นอน
ไม่ต้องลังเลครับ ดีแน่นอนครับ
สรุปมาพอมาลองแล้วความความรู้สึกตอนก่อนก่อนมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนมาค่อนข้างย้วยครับวิ่งประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบนทางด่วนเนี่ยลมพัดก็ค่อนข้างจะปลิวแล้ว แต่หลังจากเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
firm ขึ้นแน่นขึ้นครับแล้วก็ไม่กระด้างเหมือน strut บางยี่ห้อด้วยครับ
โอ้ยอันนี้คือของจริงเลยครับนี่
ของจริงเลยครับผม
กำลังลองเลย
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็ครบ ห้าพัน หรือ หนึ่งพัน โลก็ลองมาให้ช่างปรับเซตใหม่ได้ครับถ้าเกิดอยากเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว run-in กัน
ได้ ได้ ครับผม
จะเข้าที่กว่านี้
ได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปชมคันต่อไปกำลังติดตั้ง
ครับขอบคุณ
Head Drive
อ้าวเฮียยังไม่เสร็จอีกเลยเนี่ย
ยังครับพาลูกค้าไปลองยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วเฮีย
เรียบร้อยแล้วนะ
ค่อนข้างดีเลย
ค่อนข้างแจ่มเลยพวงมาลัยพวงมาลัย
ลูกค้า happy มากอะไรตรงเนี่ย
โอเคพอดีพี่แมนติดคันนี้เดี๋ยวลูกค้านั่งลองตั้งแต่สามชั่วโมงแล้วก็เลยให้มิกไปช่วยลองหน่อยทีมรถมันติดด้วยเนอะมันอ่ะมันก็อาจจะลองไม่ได้เต็มที่แต่ว่ายืนยันว่าต่างกับของเดิม
ทางของเดินเยอะครับ
คุ้มค่าไหม
คุ้มครับในราคานี้ไม่แพงเลยครับไม่แพงเลย
สองหมื่นเก้าพันสามร้อย อ่านะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากลูกค้าที่ร้านนะครับใช้จริงๆนะครับไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีอะไรนะครับก็ทุกคนเนี่ยตอนนี้ติดไปก็รวมตอนนี้น่าจะสิบเอ็ด สิบสองคันละก็เหลืออีกคันนึงนะครับก็คาดคาดว่าสามทุ่มเข้ามาสู่ห้องแอร์แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียเขาเขาทำเขาทำอะไรกันเนี่ย
พี่พี่พี่ทำอะไรกันครับพี่ผมให้ติด kick sensor
กับติด kick sensor เลยอะ
โอ้โหแล้วถ้าติดพี่นี่นะ
มองไม่เห็น
มันเดี๋ยวมันเป็น rate สิบแปดบวกเดี๋ยวเฮียเอาไปลง YouTube ไม่ได้โอ้เออ เอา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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่แมนจะพามาดูนะครับคันนี้ก็เอาเข้ามาทำฝาท้าย
หนักเลยเนี่ย
ฟ้า
ไฟฟ้าแล้วก็ตัวเจ้ากล้อง นี่นะครับ อันนี้ลูกค้าเพื่อนพี่แมนเองเลือกเป็นรุ่นของโรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับผม
อือหือเป็นไงเลือกของดีเลยดีกว่าจบ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาเหมือนกันหมดอ่ะเชื่อดิเดี๋ยวพอถ่ายไปเรื่อยๆแม่งก็เหมือนกันหมดอ่ะก็
ครับ <laughs>
ตอนนี้กล่อง control แม่งมีกล่องแดงกล่องทองกล่องเขียวกล่องดำโคตรเยอะครับอันนี้แล้วกันอันนี้พี่แมนก็คือมี
ครับ ครับ
base จากแฮนโชอยู่เลยเนอะที่ไปที่จีนมานะครับก็เราไปเจอสปายที่เขาทำส่งโรงงานประกอบรถยนต์นะครับอันนี้ก็เราก็เลยดิวขอเขาทำมาให้
ฮะ
Dolphin หน่อยเพราะเขาทำส่งให้ออร่ากับทำส่งให้ตัว
ใช่
เอ็ม จี ยู
ครับผม
นะครับก็แพงกว่านิดนึงเอานะ
เอาไปเถอะ
แพงกว่าไม่กี่หมื่น
ครับ
นี่แพงกว่าไม่กี่พัน
เยอะไปเปล่า
อ่าโอเคเรามาดูนะครับหลักการของเราเลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับนี่นี่เราก็เช็คปอนให้หมดนะครับสายไฟเรื่องการเก็บไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรานำเข้าช่างเทสลามาจากจีนนะครับ
ได้ เป็นไงครับ ครับ ใช่ครับ
นำเข้ามาประมาณสองปีนะครับ
ครับพูดไทยไม่รู้เรื่องเลย
พูดไทยไม่รู้เรื่องครับไปขายผ้ามาต้องนานครับ พอดีขายผ้าไม่ได้ก็เลยเอามาทำโจ๊กเอามาทำของแต่งดีกว่าที่ลองรื้อดูนะไม่ยากใช้เวลาไม่นานเน้นรายละเอียดใส่ใจนิดนึงนะครับผมก็กิ๊บเกิบไม่ต้องเบิกเพราะไม่ต้องเบิกครับเพราะกิ๊บดีกว่าเทสลาอีกครับไม่มีไม่มีหักง่ายไม่มีอะไรนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องอ่ะเดี๋ยวพี่แมนลองใช้ให้ดูนะครับปลื้ด
ครับ ใช่ ครับผม ครับ เป็นไงครับ
นะครับ
แม่เตะง่ายนะ
ปิดนุ่มแต่ไอ้คำว่าปิดนุ่มเนี่ยเปิดนุ่มนี่นะทุกยี่ห้อนะพี่แมนเอาเข้ามาสี่ยี่ห้อแม่งก็ปิดอย่างเงี้ย มันก็นุ่มหมดอ่ะไม่ได้ต่างเลย
ใช่ เฮ้ยเฮียตัวนี้มีแจมด้วยนะ
มีมีทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมดแต่ข้อดีของตัวเนี้ยคือเอาโช้คเนี่ยมาผ่าไส้ดู
ครับ
เอากล่อง control มาผ่าดูมันมีความต่างนะครับ
อืม ฮะฮะ
ตัวนี้น่าจะโอเคอ่า kick sensor ก็ไม่มี โอ อี เอ็ม นะครับเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับก็เป็นเป็นเหมือน option เสริมเข้ามาแต่เราไม่ต้องคิดเพิ่มเราขายรวมกันไปเลยจุดที่ปิดได้นะครับก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ
ไม่เฮ
อ่าปุ่มก็จะมีอยู่ข้างหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับกรณีที่เราจะเปิดปิดได้นะครับเกียร์ต้องอยู่เกียร์ park
ครับผม
เวลาเราขับเดินหน้าถอยหลังจะไม่ได้นะครับทางเลือกที่สามนะครับเวลาจะเปิดหรือจะปิด
อ่า
ก็คือตัว Dolphin เนี่ยเขามี
รีโมท
option เขาทำมาแล้วแต่มันน่าจะโดนตัด
ฮะ
option ออกนะครับไม่งั้นรีโมทมันไม่มีมานะครับอ่าเราก็กดสองทีนะครับคูณสอง
ใช่ ครับ นี่เป็นไงเรา
นี่ครับผมอ่าอ่าซูมไปด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะปิดอะครับก็ใช้จากตรงนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า ตัวนี้จะเป็น สายที่เขาเรียกว่าเป็น plug and play อะครับเป็นสาย Y socket สายอะไรเนี่ยพี่แมนไม่แน่ใจสับแต่ว่าก็คือไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยมาเสียบปุ๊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 บไฟเลี้ยงจบกล้องหน้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทาง
อ๋อครับ ครับครับ ไม่มีการตัดต่อครับ ใช่
Dolphin เขาตัด option ออกไปหลังจากใส่เสร็จนะครับเราก็เอา เอส ดี card ใส่แล้วก็กด reset ประมาณห้าวิพอหน้าจอ reset ปุ๊บมันก็จะใช้งานได้อันนี้พี่แมนต่อให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ยครับมันก็จะมีเครื่องบันทึกขึ้นมานะครับถ้าเราใส่การ์ดเข้าไปนะครับเราก็ เอส ดี card เราก็จะสามารถเลือกกดบันทึกได้นะครับแต่ตรงนี้เราก็กดเป็นภาพแล้วก็จะมาดูได้นะครับว่ามีประวัตินะครับว่าอันเนี้ยบันทึกอะไรไว้บ้างนะครับมันก็จะวนทับไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่งั้นเราไม่มีเราก็
ครับ
จะเป็นภาพ real time นะครับคันนี้นะครับก็งบประมาณก็เฉียดเฉียดเจ็ดแปดหมื่นมั้งล้อยางโช้คโอ้โหลูกค้านะครับจะเทียบว่าเป็นเพื่อนกันกันแล้วนะครับน่าจะรวมๆแล้วน่าจะเกือบยี่สิบแล้วมั้ง
ใช่เกือบยี่สิบคันครับ
โคตรได้ใจอะครับขับจากเชียงรายมาครับสไลด์ก็ไม่สไลด์มาขับมาทำเนี่ยครับ Dolphin เติมแบตมาสี่รอบบวกเวลาเดินทางไปอีกหกชั่วโมงอะจากเชียงราย กระด้างไหมถามหน่อยเจม
ไม่กระด้างครับหนึบนุ่มครบเซตเลย
ก็พี่เขาได้ลองรถทางร้านแล้วนะครับที่เป็น Profender เนี่ยแต่ลูกค้าเนี่ยสไตล์ค่อนข้างจะนิดนึงเนอะขับมันๆสนุกสนุกก็เป็น H ใจนะครับก็เราก็เอาตัว Atto ทรี แล้วก็มาปรับเซตเอามาใส่ตัวเสริมมาอะไรก็เพื่อให้ feeling หรือทรงรถออกมาได้นะครับก็ขอบคุณเรามากก็เดินทางปลอดภัย
ครับผม
มีคันหน้ามาทำอีกนะเอาซิลมาทำด้วย
ได้ครับพี่ ครับผมได้ขอบคุณครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ